จ่าพุทโธ
ค่ะยศแล้วนี่เนื้อค่ะยศแล้ว
ขอเสียงตบมือกับน้องลาบูบูหน่อยค่ะอืม
นาวานเย็น
เดินให้เขาแลกันสนุน
ฮะ
เดินให้เขาแลเดี๋ยวก็อ่า
เดินแล้วแหละ
อ่าอ่า
ยังเพลงด้วยเนาะ
เพลงให้น้องลาบูบู
เพลงลาบูบูไปแล้วเนาะ
ลาบูบูเหรออ่าน้องลาบูบูน่าจะมางามโอ
เนี่ยเดี๋ยวหมุนแรกคือเลือดใช่ไหม
้ น่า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 
นี่คือเลือด
เบียนเบรกลาบูบูเราน่าน่าน่า
โอ้ย
งาม
เออแนะนำตัวแนะนำตัว
แนะนำตัวกันแล้ว
แล้วก็แล้วก็ข้างในหน้านี่หัวเราะอีไร
เฮ้ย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 
ฮะ
ดีไหน
เนี่ยเดี๋ยวถอกผ้าใช่ไหม
ดีป่ะ
ไอ้ตรงนั้นพ่ออีไรแล้วบือ
ดีไหน
งูหือ
นะครับเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอยากยืนอยู่คนเดียว ขออนุญาตใช้ภาษากลางนะครับ ภาษานั้นเราเราบือไปก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมนายภานุพงษ์รังเสาชื่อเล่นชื่อโคกครับ อาจจะงงว่ามาเป็นหมายเลขเก้าทำไมมายืนทำไมนิ่งๆ ตรงนี้ วันนี้มาเป็นลูกสาวแม่หม่อมนะครับเป็นลูกสาวแม่หม่อมก็อาจจะวิ่งเข้าวิ่งออกบ้างอาจจะแบบงงว่าเอ้ยนี่มาเป็นใครมาทำอะไรหรือยังไง
แม่มอมไปกันไหนเสียแล้ว
เขาเชิญมาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะครับเราจะมีจอโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับมีจอโปรเจคเตอร์ยิงตรงนี้ แต่ว่าสายมันไม่ถึงนะครับวันนี้นะครับ ผมคือใครผมคือคนที่พากย์เสียงภาษาเจ๊เหนะครับพากย์เสียงลงไปใน TikTok อาจจะเห็นช่วงหนึ่งที่มันเป็นไวรัลขึ้นมานะครับ ที่มันพูดว่าอะไรนะ แล้วมึงแหลงภาษาจะเหได้มี
แหลงได้อีกนึงยาพะนั่นแหละ
อ่าอาจจะเป็นพันนั่นนะครับวันนี้เขาก็เชิญมาแล้วว่าผมทำคลิปเอาไว้แล้ว แต่ว่าบอกได้ว่าเป็นอย่างโปรเจคเตอร์มันฉายไม่ได้วันนี้เพราะว่าสายมันไม่ถึง
เดี๋ยวค่อยปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อย
นะครับ
on air on air พวกชาว
ค่อยปล่อย on air พวกเช้าโอ้ยตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนะครับวันนี้ก็เลยมาจะว่ามามาเช็คงานจะอีทนะครับว่าอุ้ยงานพานนี้มันนู่นพันนี่นะจริงเราภาคเราภาคเรา
ทำเสียงแหลมๆพะนี่นะ เป็นคนเทวมาแบบมาร้องเพลง วันเทียงตายต้นเดิน พี่นั่งใต้เดินและโยเคียงผู้น้องลำควายไวริมน้องพะนั่นแหละ
นะครับครับก็เขาเชิญมานะครับ อาจีผิดพลาดบางประการไปนะครับ อาจีแบบว่าพูดน้อยๆน้อยๆนะครับ ก็ขออะไรที่ทำที่ไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับอาที่ดีก็จำเอาไว้นะครับขอบคุณครับ
อ่าน้องลาบูบู
นะครับอย่าลืมนะครับติดตามได้นะครับที่ช่อง TikTok นะครับ ภานุไวส์พากย์เสียงนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเจอตัวเป็นๆนะครับ อยากให้พากย์เสียงให้ฟังนะครับ แนะนำที่หมู่บ้านปลักกระดอนะครับ หรือว่าปลักช้างนะครับ หรือว่าเราเขาเรียกว่าปลักกระดอช้างนะครับนะกิโยเทข้างวัดปลักกระดอนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ร้านน้ำค้างนะกิเซิร์ฟข้าวโยที่นั่นนะครับ ใครที่ไปพอพานไปก็ไปบอกว่าโลกโลกผักตัวนี้ฟังน้อย
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่นะครับได้นะครับแล้วก็ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่า
รับจ้างนี้รับรับจ้างภาคนี้
ฮะ
รับจ้างนี้ ภาคหนังถ้าเขามาติดต่อให้ไปภาคหนังนี่คิดเท่าไหร่
จะไป
นี่
หนังอะไร
นั่งใหญ่นะ
หนัง แหล่ก้อนแต่ว่าก้อนก้อนที่จะมานี่ก้อนที่จะทำภาคให้งานนี่นั้นยังยังโยยังของอ่าสหมงคลฟิล์มนะครับสหมงคลฟิล์มแล้วก็ภาคของเป็นเป็นโปรโมทนะครับเป็นภาคเป็นโปรโมทแล้วก็ภาคให้กับ
ครับ
Warner Brothers ด้วยนะครับของหนังฝรั่งนะครับภาคโปรโมทให้นะครับกับเรื่อง
โอ้ เจอ
Minecraft นะครับอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วตอนนี้ไปดูได้นะครับ
อ่า
โอเคพี่น้องนะครับ
ช่างแรงนะพี่น้องเรา
ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่เยาวชนบ้านเรานะครับยังอีกอีกเขาเรียกศาสตร์หนึ่งอีกแล้วเนาะนะครับไม่ฮ้อนยังที่ภาคหนังเป็นภาษาเจอ่าขอบคุณต่องโคกมากที่ที่มาช่วยเสริมสร้างเติมแต่งสิ่งดีๆให้กับภาษาของเรานะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าตบมือให้กับน้องโคกหน่อยค่ะ
แม่ร้องเพลงนี้
แม่ไม่ช่างร้องโอ้ย
เอ็มเอ็ม
แม่จะเต้นอย่างเดียว
เอาแม่ที่เต้นเนาะ
แม่จิเต้นอย่างเดียว
เอ็มใครเอ็มเขาร้องเพลงนั่นไงแต่เขาเพิ่งไปถ่าย MV กับเอกชัยศรีวิชัยนั่น
เพลงใหญ่แล้วโอ้ย
อ๋อ
เพลงไอ้ไหนโคกร้องช่างไหมสลามไอ้ไหน
บังฝากสลามไปยังสงขลานาวี
เออ
น้องยามมาลีชาวปัตตานีนามน ถึงน้องไปดันสาวจะนะอีกคนซีบีซีปนหน้ามนเมืองนารา
ใช่ไหมร้องร้อง
บีดาบีดา
เออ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 
ตรงนี้เออ
บีดาบีดาต่างก็จอก็จ้า
เฮ้ย
ฮะ
บีดาบีดามาก็จอก็จ้า
เออ
ซีตีบีดาสดาดอดอ
ตัด
เพลงเดียวกันนี่แม่
โอ้ยสาวว่าแม่แต่งได้ยินของนั่นเลยไหมโอ้ย
น้องสุดาดอดอน
อ๋อสันติว่านั่น
เพลงเดียวกันนะนะ
แม่ร้องไม่ช่างสวยเพลงพนันอ๋อน้องก็ชะอายะ
มามันเหรอ
จะดา
มันนะ
ไม่รู้แม่ว่าว่าเอาไม่รู้ตองนี่
แม่ไปฟังจากที่ไหนล่ะบัดนั้น
นี่แม่แต่งได้ยินอยู่
เดี๋ยว ถ้าฟัง MC2 ตัวเดียวเยอะเตอะ
โอ้สำหรับฝั่งของเขาจะแต่แม่
อ่ะโอเค
ไม่ใช่แค่
ช่วงนี้นางงามของเราทั้งแปดท่านพร้อมที่จะขึ้นมาโชว์ตัวอีกหนึ่งรอบ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับ พร้อมกับ มอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้งแปดคน ขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีให้กับสาวงามทั้งแปดคนด้วยนะครับ
ค่ะเชิญนางงามเลย
เริ่มที่หมายเลขหนึ่ง.